พ่อ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี หมูหยองใครอยากได้สติกเกอร์
ผมครับผมครับ
สติกเกอร์ไผ
พี่กองหมูหยองครับ
เอาสติกเกอร์เขาบ่อยากได้หรอ
อยากได้ครับ
ยังบ่เฮ็ด <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดมาให้ วันที่เท่าใดก่อนกีฬาสี
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ
อ่าเดี๋ยวเขาสีมีแนวมาให้ อ่าอยากได้หยัง
อยากได้สติกเกอร์ครับ
สติกเกอร์เนาะ อ่าเดี๋ยวส่งให้หมูหยองเบิ่งเด้อ อยากได้สติกเกอร์โคตรเท่เนาะ
ครับ
อ่าอยู่อยู่อยู่มอใดล่ะนี่มอใด
หกครับ
มหกโรงเรียนหยัง
มหาวิทยาลัยคริสเตียนครับ
อ่าเขามีโครงการเดี๋ยว อ่าสิมีแจกทุน นักเรียน อ่ากำลังสิเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวสิมา
เอาเอาปหกทับสาม
ได้เดี๋ยวมา
หกทับสองนั่น
ได้ได้
ทับสามอะไร
มีทุนมาให้ <laughs> โอเคโอเคโอ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี รุ่นอ่าเข้าใจไหมครับ อ่าลองลองว่าแบบนี้ดูจังบ่เอา
จังบ่เอา
เออ <laughs> ทำนี่ละ เอามอหนึ่ง
มหนึ่งเนี่ยอะไรมหนึ่งเนี่ยอะไร
ไอ้โซนี่คืออยู่นี่
ให้เจ้าถ่ายคลิป
<laughs> ซื้อหยังนี่ซื้อหยัง ซื้อหยังนี่
ส่งครับ
อ่าซื้อหยัง ซื้อหยัง
พี่เตยครับ
เออเดี๋ยวไปลง
เฮ้ย
เดี๋ยวอ่ะ
นี่หาเบิ้ง
อ่า
เอาลงยูทูบด้วย
ฮะ
เอาลงยูทูบ
เอาลงยูทูบบ่
แม่น
ได้ได้ ติ๊กต็อกนำ
เฟซน้ำ
เฟซนำโอ้ได้
เอาในกลุ่มยูทูบเบอร์หูจักไผแน่อุดรน่ะ
จากไผเนี่ย
ต้องหูจักไว้ด้วย
หูจักไผแน่
นี่ไผ นี่ไผนี่ไผ
บักตะวันนี่มันเก่ง
หมูหยองหูจักว่าหมูหยองหูจักว่า
รู้จักครับ บัตรใส่ลม
เออ
อ่า
บัตรใส่ลมอยู่โนนสูง
อ่า
โนนสูง
ไปอีกไปอีก จักไปอีก
ไผอีกไผอีก
เที่ยวอยู่บ้านผือครับ
ฮะ
ตามนักเที่ยวบ้านผือมันเป็นนักแข่งมันเป็นนักแข่งแข่งรถครับ
บันเผือ อ๋อ
อ๋อ
เออเนี่ยสมุนสมุน
ไอ้โบ
<laughs> เลมโบเลมโบเลมโบรู้จักด้วยนะเนี่ย
เพื่อนนี่
ลุงโทนี่
เพื่อนนี่แล้วก็ได้อยู่อุดรหรอก
เราไปอยู่ดอน อยู่น้ำกันเนี่ยละ อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวไปลงให้ โอ้สมุนพี่น้อง อยู่โรงเรียนไหนนี่
มหาวิทยาลัยคริสเตียนครับ
อ่าฝากไปติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ
โบไม่ชอบ
โบไม่ชอบ โอเคโอเคละ
โอ้ไม่ชอบ
Action
มาจะใส่อีกฮะมาจะใส่
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพ บ้านอยู่ไสนี่บ้านอยู่ไส
อุดรครับอุดรบ้านบ้านอยู่บ้านอยู่ประเทศไทยครับ
อุดร ประเทศไทย ซื้อหยังนี่
ซื้อคนครับ
ซื้อคน อยู่ปอใดแน่อยู่ปอใดแน่นี่
สาม
ปสาม
อนุบาลหนึ่งครับ
อนุบาลหนึ่ง ว้ายอนุบาลหนึ่ง อนุบาลหนึ่งคือคือโตใหญ่กว่าปสาม ลูกที่
ไอ้หาอยู่นะ
ฮะ
ไปลงแอปติ๊กต็อก
โอ้ยลงเบิดทุกหม่องเลย
เย่เย่
อันนี้อยู่อันนี้อยู่อันปอใดนี่ปอใด
เย่ สวัสดีครับ
ปสาม
สวัสดีครับ
อันนี้อนุบาลหนึ่งเอา
อนุบาลหนึ่งปสองอ่า ไอ้น่ะพอดีละมีอันมีโครงการ ให้ทุนเด็กอ่าให้ทุนเด็กน้อยเดี๋ยวสิมาโรงเรียนโรงเรียนหยังนี่
มาโรงเรียนมหาวิทยาลัยคริสเตียน
มหาฤทัยฮะ
เอออย่าตีน
โรงเรียนประเทศลาว
ประเทศลาวอ่า
อย่าตีนกู
เคยเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังบ่
บ่ครับ
เคยครับแต่บ่เคยเห็น
ก็เห็นแต่ติ๊กต็อก
เคยแต่บ่เคยเฮ็ด
ก็เห็นแต่ติ๊กต็อก
เรื่องเงินที่เว้ามันรู้เรื่องบ่นี่ฮะ เคยแต่ไส
ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อกครับติ๊กต็อก ติ๊กต็อกติ๊กต็อกครับ
อะไร ฮะ
อันนี้
โทรศัพท์พัง
คนดังมานี่
ฮะ
คนดังมานี่
บ่ดังดอก อ่ะ
สามแสนผู้ติดตาม
อยากให้อ้าย บอกหยังนี่ในในคลิปนี้เอา
บอกยังก็ได้
บอกหยังก็ได้ อ่ามีมีผู้สาวไป
ยังครับยังมีแล้วครับ
ยังบ่
ยังครับ
มีแล้ววะ
ยังครับมันตอก
แม่นครับ
แม่นบ่
แล้วครับมันตอกแล้วครับ
ฮะ
มันตอก
ตอกแล้ว
บ่
เอาอีดีบ่
บ่
ห้องเดียวกัน
ฮะ
ห้องเดียวกัน
ของได้ได้แล้วบ่
มันได้กันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย นั่นเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วนี่อันนี้คือ ห้องเดียวกันบ่นี่ห้องเดียวกันบ่
ว้าครับอันนี้ อันนี้มหนึ่ง
ปสาม มหนึ่ง
ไอ้มาถ่ายคลิป
อ่าบ่ถ้าถ้ายังบ่ตอกบักแตงโมอย่างนี้เข้าใจอยู่บ่
โอเคครับ
บ่ <laughs> เอาสุดท้าย พูดที่อื่นอ่ะมาเด็กหน่อยมาทางนี้มา อ่า
เออเด็ก
มาทางนี้มา อ่ะเว้าพร้อมกัน จังบ่เอาอ่า
จังหวะ
อ่าเอาแค่นี้ล่ะฝากติดตามไปเด้อขอไปติดตามมาติดตาม
เ
ติดตามผมตามติดแล้ว
ติดแล้ว ติดตามติดแล้ว
ช่องยังครับ
ฮะ
ช่องยังครับ
บ่าวอุดรสาวอุดร
เบาเดินเบาเดิน
โอ้อายไทยมาโดนแล้วเด้อ
ผมผมเบาเรานะครับ
บ่าวเล่า
ปีครับ
บ่าวเล่าอย่างนี่
ประมาณจักปี
เบาเราไต
บ่าวเล่าใต้ ใต้อุดร
แม่
ใต้อุดร
ใต้ตีนครับ
ใต้ตีน
เป้ามา
อันนี้อะไรนะ
มองตั้งนาน
อ๋อ อันนี้ เอฟ ซี ตัวน้อย
เฮ้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรฮะ
แล้วครับ
โอ้ลูกไอเรียนอยู่นี่ อ่าลูกเรียนอยู่นี่
อีหลี
ปหนึ่งนะ
ฮะ
อยู่ปหนึ่งนะ
ปหนึ่งทับสาม
ปหนึ่ง ปหนึ่งทับสาม
ปหนึ่งปหนึ่งทับสอง
ไปจีบป้า
อ่า
ไปจีบป้าเอ้ย กูใส่เด้
จะรอแล้วนอนลุกแล้ว
จะรอลูกแล้ว เอาแค่นี้ละขอบคุณหลายๆ
ครับ
เอฟ ซี โอ้
ของครับอ่ะขอบคุณ
ไอ้ไทยตั้งแต่
สองอาทิตย์ที่แล้ว
แปดปีแล้วนี่
แปดปีอ้าวผมติดตามสิบปีแล้วเฮ้
สิบปีนั่น
ยมาถึงสิบปี ติดตามหาพันปีแล้ว
อ่ะ
ผมติดตามมาแล้วหนึ่งวิ
หนึ่งวิ
ครูคะ
เบิดแล้วบ่นี่เบิดแล้วบ่
ยังบ่เบิดครับ
ยังบ่เบิด
อ๋อ
มาอีกบ่
เหลืออีกคนหนึ่งครับ
ไป
กระต่ายคน
คน
คนฮะ
ใครหยิบ ตาบาร์บี้
เออเดี๋ยวพาทาย
คิดนี่บักคุ้ย
เบิดแล้ว
อ่าเหลืออีกเหลือหมูอีกประมาณสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคน
มีมีแต่คนถือกล่อง
น่ะมันสู้ใครเต็มเอ้ย โอ้ยผมมาโรงเรียนหนูครั้งแรกเลยเหรอ
นี่สาวๆ อันนี้เจ็ดลายเซ็นสาวๆชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงวชิรยาสนุบลค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ เอามาแบ่งกูนะ เอามาแบ่งนะเดี๋ยวกูฉีกเดี๋ยวกูฉีกเต้นให้สองคนนี้น้ำอ่ะ
อ่ะให้สาวอุดรเซ็น สาวอุดร
เอาเบาดอนเซ็นเลยค่ะ
เซ็นเลยเนาะ เดี๋ยวจะเซ็นทั้งสาวอุดรบ่าวอุดรเลยเนาะ
สาวอุดรงามกว่าเบาดอก งามมากัน
เอาจักอันเอาสั่นสองคนบ่
จ้า คนหนูมาสามคนเนี่ย หนูสาวแลนมาแล้วนี่
ฮะ
สาวแลนแล้วมาโอ้ยเขาจับมือกันพ่อ หนูก็ติดตามมาโดน
ติดตามโดนไป
โดนแล้วเป็นปี้นึงแล้วแล้วหนูสิใครมึงบ้านนึงแล้ว
โอ ฮะ ปีนึงแล้ว
ปีหนูติดตามประมาณเกือบสองปีแล้วมั้ง
โอ้
โอ้ยเอ้ยครับ เอาผู้ใดเสียเลยลายเส้น บ้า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  ใจเย็นๆติล่ะ
ฝากติดตามบอกมูติดตามไปเด้อ
พ่อหลานติดตามอยู่
ฮะ
พ่อหลานติดตาม
ว่าเดี๋ยวไอ้ลงเที่ยงเที่ยงนี่เลยนี่ร่วมกัน
โอ้ยยี่ลีบอกไอ้
นี่ดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปแล้วพี่น้อง
เอ้ยแกเนี่ยเราเอาไปลง
ไอ้เค้ก
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปลง
หมดแล้วค่ะ เอาตรงเสื้อเลย
เราลงยูทูบดิ
ไม่ต้องซักนะผืนนี้ไม่ต้องซักนะซักซัก อันนี้หนูก็จะไม่อาบน้ำเหมือนกัน